สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับวันนี้มีน้องนะครับเป็นแขกรับเชิญของเรานะครับก็คือเซลไมล์นั่นเองนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเซลไมล์นะครับ
ก็เราอยู่กันที่มาสด้าเกษตรนวมินทร์นะครับก็บอกเลยช่วงนี้เป็นยามเย็นนะครับก็สวัสดีลูกค้าด้วยในเดือนมีนาคมนะครับปี 2567 นะครับ
ใช่
ก็เป็นช่วงเดือนอะไรของมอเตอร์โชว์ ถูกไหม
ช่วงนี้คือช่วงของมอเตอร์โชว์ที่กำลังจะมาก็คือช่วง ปลายเดือนมีนานั่นเองนะครับผม
ถูกต้องครับก็วันนี้แอปกับไมค์นะครับอยากจะพามาดูว่ารถในโชว์รูมของเราสต็อกมีแบบแน่นๆจุกๆเลย ซึ่งอยู่ด้านหลังเรานะครับลิฟต์ด้านหลังนะครับนี่เลยเดี๋ยวแอปกับไมค์นะครับจะพาไปเดินชมดูนะครับว่ารถของเรามีเกือบทุกรุ่นเลยน้องไมค์เนาะแล้วก็ทุกสีนะครับทุกรุ่นย่อยด้วยนะครับลูกค้าที่กังวลใจหรือที่ลูกค้าที่กำลังจะดู
นี่ข้างหลังนี่เล ย ใช่ครับผม ได้หมด
อยากจะซื้อรถมาสด้านะอยากรู้ว่ารถเราเนี่ยมีส่งจริงไหมมีพร้อมส่งจริงไหมพี่ก็ไม่ได้ทำคลิปนี้มานานละไมค์เมื่อตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเนี่ย
ใช่ อืม อ่า โอ้โหนานมาก
นานมากเลยอยากจะมาอัปเดตสต็อกแบบแน่นๆในปี 2024 ของเรานะครับในช่วงก่อนมอเตอร์โชว์นะครับว่ารถของเรานั้นมีพร้อมส่งจริงๆแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับโอเคครับตอนนี้แอปก็ขออนุญาตตัดมาที่ คลังเก็บรถของเรานะครับซึ่งเป็นลิฟท์ที่ตั้งอยู่ในหลังของ Mazda เกษตรนวมินทร์ของเรานะครับซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าเวลาลูกค้านะครับเข้ามา test drive กับเซลล์แอปนะครับไม่ว่าจะเป็นเซลล์ไมล์แล้วก็ทีมของพวกเรานะครับเราจะมีการพาขับวนดูรอบโชว์รูมแล้วด้วยเพราะโชว์รูมเราใหญ่มากๆนะครับก็อันนี้เป็น 1 จุดแลนด์มาร์กอีก 1 จุดนะครับที่เราสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าเลยนะครับเวลาลูกค้ามาซื้อรถหรือจองรถกับเราหรือ test drive ก็ตามนะครับลูกค้านะครับก็จะได้เห็นคลังเก็บรถของเราด้วยนะครับซึ่งสามารถเข้ามาเปรียบเทียบสีได้บางท่านนะครับเดินเข้ามาจองหรือเดินเข้ามาทดลองขับกับเราเนี่ยครับบางทีอาจจะกังวลเรื่องสีนะครับว่าสีนี้ในดามโปรชัวคุณแอปมีตัวจริงหรือเปล่ามีรถสีจริงหรือเปล่าขอบอกเลยว่าของเรามีตัวอย่างสีให้ดูเกือบทุกสีเลยนะครับลูกค้าจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับในการ ซื้อรถของเรานะครับผมเดี๋ยวแอปจะพาไปชมนะครับด้านหลังนะครับว่าตอนนี้รถของเรานะครับมีอะไรจอดและอัปเดตอะไรกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับลูกค้าบอกเลยว่าตอนนี้รถ CX-30 ของเรานะครับในคลังมีเยอะมากๆลูกค้าทั่วประเทศที่หาอยู่นะครับมาจองที่เรานะครับเรามีบริการนะครับอย่างที่บอกส่งรถให้ทั่วประเทศเลยนะครับนี่เลยเริ่มจากเจ้านี่เลยครับ CX-30 สีดำสวยงามมากมีอยู่ในสต็อกลูกค้าที่มองหาสีดำอยู่นะครับเป็นรุ่น Top HP นะครับบอกเลยว่าสีดำของเรามีสต็อกมากกว่า 1 คันด้วยนะครับแล้วก็จะมีสีแดงด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเดินผ่านสีอะไรก็เอาดูกันไปหน่อยนะครับรถอาจจะเลอะฝุ่นนิดนึงนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่น C สีเทา Poly Metal Grey CX-30 นะครับถัดมานี่มาเลยครับจะให้ดูรุ่นที่ยอดฮิตที่สุดของเรานะครับเป็นรุ่นสปอร์ตก็คือ Mazda 3 5 ประตูนี้เองนะครับก็เป็นเจเนอเรชันใหม่แล้วนะครับมีซันรูฟให้ด้วยนะครับนี่สีแดงสดใสของ Mazda นะครับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับหรือว่าเปรียบเทียบอยู่อยากมาดูสีแดงตัวจริง Soul Red Crystal ของเราก็มีจอดอยู่ที่ ในคลังเก็บรถของเรานะครับถัดมาก็จะเป็นเจ้าน้องเล็กหน่อยนะครับ ก็จะเป็น CX3 สีขาวนะครับ CX3 บอกไว้ก่อนเลยเรามีทั้งรุ่น ปี 2023 Minor Change แล้ว แล้วก็ปีที่เป็นส่วนลดเยอะๆ ก็เป็นตัวโฉมปี 2022 นะครับ ออปชันก็ไม่ต่างกันมากลูกค้าเน้นในส่วนของส่วนลดเยอะๆ ก็จัดไปเลยนะครับ ปี 2022 เรามีรุ่น Comfort รุ่น Base Plus นะครับให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะครับผมด้านหลังนี้ก็เป็นสีขาวนะครับต่อไปนะครับกล้องตามมาเลยนะครับ บอกแล้ว CX30 ของเราเยอะมากลูกค้านี่อีก 1 คันนะครับ ก็เป็นรุ่น C รุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาเขาเริ่มต้นอีกอยู่ที่ 989,000 บาท สีขาวก็เพิ่มเงินอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ ยังไงแวะเข้ามาดูเข้ามาจองกันได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาอย่างที่บอกนี่สีดำของเราก็ยังมีอยู่ในสต็อกนะครับ เกินมากกว่า 1 คันอยู่แล้วนะครับ เป็นรุ่น SP นะครับ CX30 แล้วก็นี่เลย โปรโมชั่นที่จัด อยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือ ฟรีดาวน์ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือนี่เจ้ามาด้า2นะครับ จอดอยู่ในคลังของเราก็มีนะครับ ของเรามีทั้งรุ่น C นะครับ ใส่ชุดแต่งแล้วด้วย มีทั้งรุ่น S นะครับ รุ่นกลางนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้ด้วยนะครับ ก็มีจอดแล้วก็พร้อมให้ลูกค้านะครับ จับจองเป็นเจ้าของกันเลยนะครับ
โอเคนะผมนี่ก็เป็นต่อไปเดี๋ยวมายพาไปชมนะผมว่าของเรามีรุ่นอะไรบ้างนะผมข้างหลังผมก็จะมีนี่เลย Mazda 2 Rookie บอกเลย Rookie Sport คันนี้สวยมากๆนะครับผมอันนี้ของเราก็มี ในสต็อกเหมือนกันนี่ถ้าท่านใดนะครับผมที่หาอยู่ ก็คือพร้อมรถพร้อมส่งครับคันนี้รถพร้อมส่งแน่นอน แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็น Mazda CX-30 นะครับผมเป็นรุ่น Limited Edition นะครับผมอันนี้จะเป็นรุ่น Carbon Edition นะครับ เป็นเบาะแดงด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูเลยว่าเบาะแดงของเรา Mazda เนี้ยสวยขนาดไหน อิ๊บนี่เดี๋ยวพาดูเลยโหแบบสวยมากๆนะครับผมสีแดง กับล้อสีดำนะครับผมที่สำคัญคือถ้าขาดไม่ได้คือถ้าต้องเป็น Carbon Edition ต้องเป็น หูกระจกสีดำด้วยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สวยสุดๆอันนี้ก็อีกคันนึงก็เป็น CX-30 เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสีเทา สีเทานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสีชานมนี่เราก็มีเหมือนกัน แล้วก็นี่ก็จะเป็น CX-3 สีเทานมนะครับผม และนี่เลยครับผมพี่ใหญ่สุด CX-8 ของเรานะครับผมบอกเลยว่ารถของเราก็มีส่งมอบไม่ต้องรอเป็นเดือนเดือนนะครับผมอันนี้จะเป็นรุ่น 7 ที่นั่งนั่นเองนะครับผมรุ่นคันนี้ บอกเลยว่าสวยมากๆเนี่ยใครหาอยู่ก็จัดเลยครับผม CX-8 คันนี้
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมน้องไมค์กับแอปนะครับ ก็พาเดินชมที่ คลังเก็บรถของเราที่ข้างหลังตรงที่มาสด้าเกษตรนวมินทร์นะครับสำหรับลูกค้ามานะครับ ชมคลิปนี้อาจจะยังไม่จุใจนะน้องไมค์เนาะ
ใช่ครับผม
ก็มันมี
ต้องมาเอง
อีกเยอะเลยที่จอดไม่ว่าจะเป็นบนดาดฟ้านะครับ อาจจะเดินไม่ทั่วถึงนะครับ แล้วก็ มีบนลิฟต์อีกนะครับที่เราปีนขึ้นไปไม่ได้นะครับ ก็อยากจะให้ลูกค้านะครับ แวะเข้ามาดูรถตัวจริง
ที่โชว์รูม
ที่โชว์รูมของเรานะครับ ที่จอดอยู่ในโชว์รูมก็ดี จอดอยู่ในคลังเก็บรถเราก็ดีนะครับ มาดูตัวอย่างมาดูสีนะครับ แล้วก็บอกเลยแคมเปญของเดือน
มีนา
มีนาคมเราก็ไม่แพ้ใครนะ
ส่วนลดเยอะ
สำหรับลูกค้าที่มองหารถมาสด้าอยู่ในช่วงของมอเตอร์โชว์นะครับ มารับแคมเปญดีๆจากเรานะครับ กดทัก add ไลน์กันมาเขาได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปมอเตอร์โชว์ให้เบียดก็ได้นะครับ เป็นแคมเปญเดียวกัน เราก็อาจจะมีเป็นแคมเปญที่ดีกว่าด้วยนะครับ อันเราจะมีรถที่เป็นรถพิเศษกลุ่มพิเศษที่เราจะส่วนลดให้อยู่นะครับ ลูกค้าก็สามารถโทรหาเซลล์แอปและไมล์ได้นะครับ ของแอปนะครับ ก็ฝากช่อง APP SKYACTIV ไปด้วยนะครับ ใน YouTube ของเราเนี่ยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สนใจรถยนต์มาด้าทุกรุ่นนะครับ ติดต่อเซลล์แอปได้เลยนะครับ ที่ 0813727087 นะครับ add ไลน์เบอร์เดียวกันนี้ได้เลย แล้วก็ www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com นะครับ แล้วก็เพจ Mazda ของเราเนอะ
ครับผม
เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ที่ Facebook ด้วยนะครับอันนั้นก็จะเป็นเพจใหญ่ของเรานะครับอ่ะให้น้องไม้ฝาก
ใช่ ใช่ครับ
contact ไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวไม้ บอกลูกค้าเลยครับ ติดต่อยังไงบ้าง
ครับผมก็ถ้าท่านใดนะผมอยากจะติดต่อกับเซลล์ไม้นะผมก็คือผมเองก็จะสามารถติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ 0955588323 นะครับหรือว่าจะเป็น @ID line MILDMOX แล้วก็ 772 ตัวนั่นเองนะครับผม
ตัว แม่ Line ID น้องไม้นี่คือเป็นไฮไลท์เลยนะครับจำง่ายแล้วก็มีสัญลักษณ์ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้เซลแอปและก็เซลไมล์นะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ